พฤติกรรม toxic หรือพฤติกรรมที่เป็นพิษในความสัมพันธ์ คือพฤติกรรมที่ส่งผลกระทบทางลบต่อบุคคลอื่น อย่างยาวนาน และสามารถทำลายความสุข ความเชื่อมั่น และความสมดุลทางจิตใจของผู้ที่ต้องเผชิญหน้ากับมัน พฤติกรรมเหล่านี้ ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความเครียดในชีวิตประจำวันแต่ยังทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลเป็นพิษ และมีผลเสียในระยะยาวการเข้าใจพฤติกรรม toxic จะช่วยให้เราเริ่มต้นการรับรู้และจัดการกับพฤติกรรมเหล่านี้ได้ดียิ่งขึ้นนี่คือพฤติกรรมที่สามารถเข้าข่าย toxic ในความสัมพันธ์ ต่างๆ 1. การควบคุม controlling behavior พฤติกรรมการควบคุมคือการพยายามบังคับให้คนอื่นทำสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยไม่คำนึงถึงความต้องการหรือความสะดวกสบายของบุคคลอื่น เช่นการตัดสินใจแทนผู้อื่น ในทุกเรื่อง หรือการควบคุมชีวิตส่วนตัวของคนอื่น เช่นการสั่งให้ทำสิ่งนี้หรือห้ามทำสิ่งนั้นนิสัยนี้มักจะทำให้คนที่ถูกควบคุมรู้สึกอึดอัด และไม่มีอิสระในการตัดสินใจอาการ ที่บ่งบอกว่าเป็นพฤติกรรมควบคุมการพยายามบังคับ ให้ทำสิ่งต่างๆ ตามความต้องการตัวเอง การห้ามเลือกอะไร ที่ไม่ตรงกับความคิดของตน การตัดสินใจเรื่องชีวิตส่วนตัวของคนอื่น ผลกระทบคนที่ถูกควบคุมอาจรู้สึกเหมือนถูกบีบคั้น และหมดความสามารถในการเลือกทำให้ขาดความมั่นใจในตัวเอง และเกิดความเครียด ในระยะยาว 2. การตำหนิคนอื่นตลอดเวลา constant blaming การตำหนิคนอื่นทุกครั้งที่เกิดปัญหาหรือความผิดพลาด เป็นพฤติกรรม toxic ที่ทำให้ผู้ที่ถูกตำหนิรู้สึกผิดอย่างต่อเนื่อง แม้บางครั้งไม่ใช่ความผิดของเขาเลยการตำหนิตลอดเวลาจะทำให้คนรอบข้างรู้สึก ไม่สามารถทำอะไรได้ถูกต้อง และทำให้ความสัมพันธ์มีแต่ความตึงเครียดอาการที่บ่งบอกว่าเป็นการตำหนิการหาข้อผิดพลาดของคนอื่น ในทุกๆสิ่งไม่ยอมรับความผิดพลาดของต่อนอเอง การหาข้ออ้างและหาคนอื่น มาเป็นตัวการแทนผลกระทบ การถูกตำหนิอย่างต่อเนื่องทำให้คนรู้สึกต่ำต้อย ไม่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง และยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนั้นแย่ลง 3. การพูดจาดูถูกหรือเสียดสี Sarcasm and insults การใช้คำพูดที่ดูถูกหรือการเสียดสีผู้อื่น สามารถทำให้คนที่ฟังรู้สึกเจ็บปวด และอึดอัดการแสดงความคิดเห็น ที่ทำลายความมั่นใจของผู้อื่น เป็นพฤติกรรมที่อันตรายที่สามารถสร้างบรรยากาศของความขัดแย้งได้อาการที่บ่งบอกว่าเป็นการดูถูก การใช้คำพูดเสียดสีหรือการดูถูกที่ทำให้คนอื่น รู้สึกด้อยค่าหรือการพูด ให้รู้สึกว่าเขาไม่สมควรได้รับสิ่งดีๆผลกระทบ การรับพูดจาดูถูกทำให้คนรอบข้างรู้สึกถูกดูถูกและเสียความมั่นใจ ซึ่งอาจนำไปสู่การหลีกเลี่ยงการพูดคุย หรือการสร้างระยะห่างในความสัมพันธ์ 4. การไม่ให้ความเคารพหรือไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น Lack of empathy การขาดความเห็นอกเห็นใจหรือการไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่น คือการแสดงถึงความเย็นชาและไม่ใส่ใจต่อความรู้สึกของคนรอบข้างคนที่ขาดความเห็นอกเห็นใจมัก จะทำให้คนอื่นรู้สึกไม่สำคัญ และทำให้เกิดช่องโหว่ 5 ในความสัมพันธ์อาการที่บ่งบอกว่าเป็นการขาดความเห็นอกเห็นใจการไม่ฟังความคิดเห็นของผู้อื่น การไม่แสดงความเห็นใจเมื่อคนอื่นมีปัญหาหรือรู้สึกไม่ดี หรือการมองข้ามความรู้สึกของคนอื่นผลกระทบ ความสัมพันธ์จะขาดความสนิทสนม และความใกล้ชิด เพราะผู้อื่น จะรู้สึกว่าเขาไม่มีความสำคัญและไม่ได้รับการยอมรับ 5. การทำให้ผู้อื่นรู้สึกผิด Guilt tripping การทำให้คนอื่น รู้สึกผิดในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ หรือการใช้คำพูดที่ทำให้เขารู้สึกแย่ และรู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้คุณพอใจ เป็นวิธีการที่ manipulative และทำลายความรู้สึกของผู้อื่นอาการที่บ่งบอกว่าเป็นการทำให้รู้สึกผิด ผลกระทบทำให้คนอื่นรู้สึกว่าพวกเขาต้องทำตามคำขอเพื่อไม่ให้คุณโกรธ หรือผิดหวัง ซึ่งสามารถทำให้เกิดความเครียด และรู้สึกถูกบีบบังคับ 6. การ manipulative behavior พฤติกรรม manipulative คือการใช้กลวิธีต่างๆ เพื่อโน้มน้าวหรือบังคับคนอื่น ให้ทำตามที่ตัวเองต้องการโดยไม่เปิดเผยเจตนาหรือการใช้กลยุทธ์ซ่อนเร้นเช่นการโกหก เพื่อทำให้คนอื่นเชื่อว่าเขาควรทำสิ่งนั้นๆ โดยไม่คำนึงถึงความต้องการของผู้อื่นอาการที่บ่งบอกว่าเป็นการ manipulative การโน้มน้าวด้วยวิธีการที่ไม่ตรงไปตรงมาเช่นการหลอกลวง เพื่อให้คนทำตามสิ่งที่ตัวเองต้องการหรือการสร้างความรู้สึกผิด เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการผลกระทบทำให้ความสัมพันธ์เต็มไปด้วยความไม่ไว้วางใจ และการใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมายส่วนตัว 7. การสร้างความดราม่า Drama Creation พฤติกรรมนี้มักจะเกิดขึ้นเมื่อคนใดคนหนึ่งชอบสร้างสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งหรือเหตุการณ์ที่เกินจริง เพื่อดึงความสนใจจากคนอื่น การสร้างดราม่าอาจทำให้เกิดบรรยากาศเครียด และไม่น่าอยู่ร่วมอาการที่บ่งบอกว่าเป็นการสร้างดราม่าการพูดถึงเรื่องของคนอื่น การขยายปัญหาที่เล็กก่อให้ใหญ่ขึ้น หรือการทำให้สถานการณ์เป็นเรื่องใหญ่เกินจริงเพียงเพื่อดึงความสนใจผลกระทบทำให้บรรยากาศในกลุ่ม หรือความสัมพันธ์มีแต่ความตึงเครียด และไม่สามารถแก้ปัญหาที่แท้จริงได้ 8. การเก็บอารมณ์หรือไม่เปิดใจ Emotional Availability การไม่สามารถแสดงความรู้สึกหรือไม่เปิดเผยความรู้สึกกับผู้อื่น อาจทำให้เกิดการสื่อสารที่ขาดความลึกซึ้ง และความเข้าใจ ซึ่งกันและกันอาการที่บ่งบอกว่าเป็นการไม่เปิดใจการหลีกเลี่ยงการแสดงอารมณ์ หรือการไม่ยอมพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้น การทำตัวห่างเหินและไม่มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งผลกระทบทำให้ความสัมพันธ์ ขาดความเข้าใจ และไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ 9. การหลีกเลี่ยงปัญหาหรือการหนีจากความจริง Avoidance or denial of problems การหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับปัญหาหรือการปฏิเสธ ที่จะรับรู้ถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงทำให้ปัญหายิ่งทวีความรุนแรงขึ้น และจะทำให้ไม่สามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อาการที่บ่งบอกว่าเป็นการหลีกเลี่ยงปัญหา การหลีกเลี่ยงการพูดถึงปัญหาหรือการไม่ยอมรับความผิดพลาดผลกระทบทำให้ปัญหาถูกสะสม และยิ่งทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงในที่สุด 10 การใช้ความเงียบเพื่อควบคุม Silent Treatment การใช้นิสัยเงียบหรือการหยุดพูดกับคนอื่น เมื่อมีปัญหาจะทำให้เกิดการขาดการสื่อสาร ทำให้ความสัมพันธ์ขาดการแก้ไขปัญหาและคนที่ถูกเงียบมักจะรู้สึกเจ็บปวดและวิตกกังวลอาการที่บ่งบอกว่าเป็นการใช้ความเงียบการหยุดพูดหรือหลีกเลี่ยงการพูดคุย ในขณะมีปัญหาผลกระทบการขาดการสื่อสาร จะทำให้ความเข้าใจผิดเกิดขึ้น และความสัมพันธ์จะห่างเหินและไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้สรุป พฤติกรรม toxic มักทำให้ความสัมพันธ์เสียหาย และทำให้ทั้งผู้ที่เป็นและคนรอบข้างรู้สึกแย่หากพบว่ามีพฤติกรรมเหล่านี้ ในตัวเองหรือในคนอื่นๆ การรับรู้และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ สามารถช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และมีสุขภาพจิตที่แข็งแรงขึ้นได้